อันนี้ขายมากี่ปีแล้วอะคะพี่
สามปีครับ
สามปี อืม แล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรอะคะพี่
อ๋อรับจ้างเขารับจ้างขายลูกชิ้นพอดีผมไปผ่าตัดหลังมาไงก็ทำงานโรงงานไม่ได้ก็เลยลองหันมาขายพวกนี้ดู
ทำอะไรก่อนจะได้ อ่า อ๋อ ค่ะ แล้วนี้ได้สูตรมายังไงอะคะพี่
ชอบกินครับ
ชอบกิน
ใช่
โอ้
มีหมูเครื่องใน
ค่ะ
ไก่
ค่ะ
หน่อไม้หมูหน่อไม้นะครับ แล้วก็กะเพราเป็ด
หมูหน่อไม้กะเพรา
กะเพราปลาทูหมูกระเทียม หมูกรอบ
สองสี่หกเจ็ดแปดเกือบสิบอย่างค่ะ
รวมทะเล ครับ
น่ากินอ่ะคุณผู้ชมหมูกรอบ นะสองอย่างแบบนี้เท่าไหร่คะ
นี่เลือกเป็นสามสิบบาทครับ
สามสิบบาทสองอย่างคุณผู้ชมโคตรเยอะ หมูกรอบนี่วันละกี่โลคะพี่
ห้าสิบครับ
ทะเลนี่ราคาที่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าบาทครับ
ยี่สิบห้าบาทเหมือนกันค่ะ
ครับ ไอ้ปลาหมึกก็สู้หมูกรอบไม่ได้ครับหมูกรอบขายดีกว่า
หมูกรอบใครดีกว่าใช่ไหมคะ
ดีกว่าเยอะ ก็ดีนะครับ
ปลาหมึก ชิ้นโตมาก
โอ้ยน้ำมันหน่อย
กะเพราเต็มๆ อืม อร่อยให้เยอะนี่ ยี่สิบห้าบาทอืมอร่อยมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้ตักมาที่ประตูน้ำพระอินทร์นะคะ ตักมาเจอร้านกะเพรา ยี่สิบห้าบาท ขายถูกมากๆนะคะ ก็ร้านนี้เป็นร้านแบบว่า ขวัญใจนะคะ ขวัญใจแบบชาวโรงงานสาวโรงงานเลยนะคุณผู้ชม ก็ให้เยอะนะคะ ให้เยอะนะคะ ก็เดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศในร้านกันนะคะ อันนี้ตักอยู่แบบริมถนนนะคะ เป็นแบบประตูน้ำพระอินทร์นะคะ ไปตักพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชม หลังเลิกงานนะคะ ก็คือ ก็คือต้องแวะร้านนี้ค่ะคุณผู้ชม เอ่อใครมาก็เหมือนแบบลงสะพานมาก็คือต้องมาแวะร้านนี้นะคะ เป็นกะเพราราคายี่สิบบาท ยี่สิบบาทค่ะคุณผู้ชม ต่อแถวเลยนะคะ น่ากินมาก นี่ค่ะ
ที่วันนี้เอามาเยอะไหม
ยี่ห่อนะกรอบห้าสิบพี่ หมูสับยี่สิบเครื่องในสิบ ไก่ห้า
น่ากินมาก
เป็ดหนึ่งโลมีเป็ดด้วยพี่หมูกรอบสองห่อ
น่ากินมากเลยค่ะคุณผู้ชม
เป็ดเหลือนิดเดียวพี่เป็ดผมไม่ได้มาเยอะไงผมไม่ค่อยนิยม
เราให้เยอะด้วยค่ะ
กรอบพี่
หมูกรอบนะ signature หมูกรอบนะครับ
น่ากินมากค่ะคุณผู้ชมเนี่ย โอ้นี่ค่ะข้าวใหม่ๆเลย
ครับผสมผสม
โอ้ ร้อนๆเลยค่ะ น่ากินมากค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศหน้าร้านนะคะ
กรอบสองห่อ
ลูกค้าเยอะมากๆเลย
ห่อเดียวจ้ะพี่
สองห่อ
สองห่อห้าสิบบาทจ้ะ
ยี่สิบครับ
ครับ
ครับแป๊บ
ขอบคุณครับ
หมูกรอบขายดีมากค่ะคุณผู้ชม
เท่าไหร่นะ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะพี่
ครับ
ค่ะ อันนี้เราเปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
ประมาณบ่ายโมงครับบ่ายโมงถึงประมาณสองทุ่มทำหมดก่อนก็กลับก่อนครับ
บ่ายโมงถึงสองทุ่ม อ๋อ แต่ส่วนมากจะน่าจะไม่อยู่ถึงสองทุ่ม
ครับ
กรอบสองข้างในหนึ่ง
มีวันหยุดไหมคะพี่
วันหยุดวันอาทิตย์ครับ
วันหยุดวันอาทิตย์
กรอบหนึ่ง
อันนี้หมูกรอบราคาเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าบาทครับ
ยี่สิบห้าบาท อืม น่ากินมากค่ะคุณผู้ชม จุดตรงนี้พิกัดเขาเรียกว่าอะไรอะคะพี่
พระอินทร์ราชาครับ
พระอินทราชา
พระอินทร์ราชา
จังหวัด
อยุธยาครับ
อยุธยา
หมูกรอบกรอบ
สองห่อจ้ะจ่ายตังค์แล้ว
signature ของ
น่ากินค่ะคุณผู้ชม
กรอบสองในหนึ่งนะ
พี่เท่าไหร่จ๊ะ
ห้า
ขอบคุณมากครับพี่
เมนูที่ร้านมีอะไรบ้างคะพี่
มีหมูเครื่องใน
ค่ะ
ไก่
ค่ะ
หน่อไม้หมูหน่อไม้นะครับ แล้วก็กะเพราเป็ด
หมูหน่อไม้กะเพราเป็ด
กะเพราปลาทูหมูกระเทียม หมูกรอบ
สองสี่หกเจ็ดแปดเกือบสิบอย่างค่ะ
รวมทะเล ครับประมาณนั้นครับ
signature อยู่ที่หมูกรอบใช่ไหมคะ
หมูกรอบครับเท่าไหร่มีเท่าไหร่จ๊ะ ขอบคุณครับ
น่ากินอ่ะคุณผู้ชม ใครมาแถวนี้นะแวะเลยนะตักจะบอกร้านนี้คือเด็ดดวงมาก
อันนี้ของใครครับ พี่ห่อเดียวจ้ะพี่ใช่ไหม
ห่อไวค่ะ
ด้านหลังครับ
ขอบคุณครับ กรอบครับ
ต่อครับ
กรอบสอง เอารถทีนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะลูกค้า หมูกรอบรัวๆค่ะ น่ากินมาก
ห้าสิบบาท ต่อครับ กรอบไม่ขายดีมีสามถาดเลยนะ หมูกรอบนะ อ๋อนี่ห่อหนึ่งยี่ห้าครับ
ยี่สิบบาทนี่เป็นเมนูอะไรอะคะพี่
กระเพราหมูครับเครื่องในหมูหน่อไม้ไก่แล้วก็เป็ด
หมูสับเครื่องในจ้ะ
แล้วก็หมูกระเทียมครับ
อ๋อ
ทำอร่อยมากเลยนะ
อร่อยมากใช่ไหมคะพี่
ใช่
อันนี้มากินบ่อยไหมคะพี่
ใช่ซื้อบ่อยมากซื้อที่สามห่อสี่ห่อ
อ๋อ โอ้ติดติดใจเมนูอะไรพี่
แล้วก็แล้ว อ่ากะเพราเป็ดเนี่ย
กะเพราเป็ดอ๋อขอบคุณมากค่ะพี่
กะเพราอร่อย
เป็ดนะคุณผู้ชมแล้วเป็ดหมดไวด้วยนะคะพี่
ขายแค่ยี่สิบเอง
ถูกมากค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ผัดแต่รสชาติเหมือนเดิมก็ผัด
จัดจ้าน อันนี้ขายมากี่ปีแล้วอะคะพี่
สามปีครับ
สามปี อืม แล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรอะคะพี่
ตอนนี้ตอนนี้ทำอะไรด้วย
<laughs> ทำอะไร ก่อนหน้านี้ทำอะไรก่อนจะได้
อ๋อมันรับจ้างเขารับจ้างขายลูกชิ้นพอดีผมไปผ่าตัดหลังมาไงก็ทำงานโรงงานไม่ได้ก็เลยลองหันมาขายพวกนี้ดู
อ่า อ๋อ ค่ะ แล้วนี้ได้สูตรมายังไงอะคะพี่
ชอบกินครับ
ชอบกิน
ใช่
โอ้ ชอบกินก็เลยลองทำขายนะคะคุณผู้ชม หมูหมูกรอบคือขายดีมากค่ะ อันนี้ผัดเครื่องในเหรอคะ
ครับ ผมจะไม่ใส่น้ำมันอยู่แล้วไงพวกนี้
ที่ร้านจะไม่ใช่สูตรน้ำมันไร้น้ำมันนะคะ
ครับ
พี่เอาหมูกรอบหนึ่ง
น้ำไป
เรียบร้อยค่ะ อืม
แล้วก็
เครื่องในค่ะ
ก็อันนี้หนึ่ง
น่ากินมากค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็อันนี้หนึ่ง อันนี้อะไร
ขอโทษด้วยนะครับ
ค่ะ ที่ร้านก็คือพ่อค้าจะห่อให้นะคุณผู้ชม แล้วก็หยิบนี่นะถุงตรงนี้เลยนะคะ ใส่ใส่เอาเองนะ
โทษทีนะครับ
รวมด้วยช่วยกันนะคะ
พี่เดินหน้ามาหน่อยจ้ะเหยียบมาเลยจ้ะ
ได้เลยค่ะ
แปดห้าครับกรอบพิเศษนะ สองครับ
นี่น่ากินอ่ะคุณผู้ชมหมูกรอบ น่ากินมาก
สามสิบ
พี่เหยียบเดินหน้ามาหน่อยจ้ะ
หมูสับเป็นห่อใช่ไหม
โหคุณผู้ชมเดี๋ยวตักให้ดูแถว
เป็นร้อยห้าบาทครับ เอาอะไรครับ
ตักให้ดูแถว โอ้โห แถวยาวมากค่ะ นี่ค่ะ เมนูนี้ยี่สิบค่ะ ไข่ดาว
ไข่ดาวหมดจะเป็นไข่เป็ด
อ๋อไข่ดาวหมดแล้ว อ๋อที่ร้านใช้เป็นไข่เป็ดเหรอ
ครับ ไข่เป็ดอย่างเดียวครับเพราะมันจะง่ายด้วยแล้วมันจะอร่อยด้วย
อ๋อ โอเคค่ะ
ด้านหลังครับ
หมูหมูกรอบหนึ่งค่ะแล้วก็หมูกรอบหมูสับรวมกันค่ะ
กะเพราหมูกรอบเป็นเมนู signature ของทางร้านนะคะ สองอย่างแบบนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้เลือกเป็นสามสิบบาทครับ
สามสิบบาทสองอย่างคุณผู้ชมโคตรเยอะ
ด้านหลังครับพี่ อย่างละห่อนะ สี่ห้าครับ
หมูกรอบค่ะ หมูกรอบนี่วันละกี่โลคะพี่
ห้าสิบครับ
โอ้เฉพาะหมูกรอบห้าสิบโลค่ะคุณผู้ชม
เอาอะไรคะ
เสร็จแล้ว
เอาอะไรคะ กรอบตรงไหน
น่ากินมากค่ะโอ้ ร้อนๆค่ะ
ข้างในยี่สิบนะ
อะไร
หมูกรอบพิเศษด้วย
หมูกรอบน่ากินนะคุณผู้ชม
โทษทีนะครับ
มีวันหยุดไหมคะพี่
วันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์วันเดียว
อะไรคะ
หมูกรอบหอม
สามห้า
ต่อไปอะไรหนู เอ่อหมูกรอบ
หมูไก่
กรอบห่อเดียวนะ
หมูกรอบค่ะ
ห้าบาท ด้านหลังรับอะไรครับ
หมูกรอบหนึ่ง กรอบหนึ่งห่อ
หมูกรอบสี่ห่อค่ะคุณผู้ชม ถูกมากค่ะกระเพราหมูกรอบยี่สิบห้าบาทค่ะ แล้วชิ้นโตค่ะคือตักแบบจุกอะ จุกเลยค่ะคุณผู้ชมดูดิ ยี่สิบห้าค่ะ ขวัญใจ ขวัญใจชาวโรงงานจริงๆนะคุณผู้ชมคือลงสะพานมาแล้วเจอร้านพี่เขาเลยอะนะคะเนี่ยสะพานเป็นสะพานลอยนะคะ
ห้าสิบครับ
เดี๋ยวตั๊กจะทิ้งพิกัดไว้ที่ใต้คลิปนะคะใครที่มาไม่ถูกนะ
ห่อเดียวนะครับ
อันนี้เป็นทะเล
ด้านหลังครับ
ว้าว ทะเลนี่ให้จุกแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม
ด้านหลังพี่
ทะเลนี่ราคาที่เท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าบาทครับ
ยี่สิบห้าบาทเหมือนกันค่ะ
ครับ
โอ้ยแล้วกุ้งหมึกหมูคือแบบเต็มมากค่ะ
อันนี้มีไก่ครับมีไก่มีกุ้งมีปลาหมึกครับ
อ๋อเป็นไก่ ค่ะ
กรอบครับ
ต่อไปอะไรคะ
ยี่สิบห้าบาทได้กินทะเลแล้วค่ะคุณผู้ชม
รับอะไรครับ
พริกแห้งค่ะ กระเทียมพริกสดค่ะ สีแซ่บมากค่ะ โหปลาหมึกชิ้นโตมากค่ะคุณผู้ชมไม่เชื่อเลยว่ายี่สิบห้าบาท น้ำปรุงค่ะ อืมเข้มข้นมากค่ะ
เอาหมูกรอบค่ะ
ตามด้วยกะเพราค่ะ กะเพราไปอีกจุกๆค่ะ
ไอ้ปลาหมึกก็สู้หมูกรอบไม่ได้ครับหมูกรอบขายดีกว่า
หมูกรอบไข่ดีกว่าใช่ไหมคะ
ดีกว่าเยอะ
เนี่ยหมดค่ะผัดหมดผัดหมดเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ไม่ทันค่ะ
ครับ เป็นร้อยเหรอ
น่ากินมาก
ได้สิบยี่สิบบาทยังโอเค
หมูกรอบ
ห้าร้อย
ช่องเดียวกันไหมเนี่ย ช่องเดียวกันไหมคนละช่องครับคนละช่อง
คนละช่องค่ะ
อ่านี่ก็ตีกันตายได้
มาด้วยกัน
เพราะเขาทำคู่กันไม่ได้ไม่ได้ตังค์อ่ะ
ก็ดีนะครับ
ปลาหมึก ชิ้นโตมาก
ขอยิ้มน้ำหน่อยข้างหลัง
ยี่สิบห้าค่ะ
ตรงตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
พระอินทร์ราชาครับติดกับโรงเกลือโรงเกลือเนี่ย โรงเกลือมาเก็ตอยู่ข้างหน้าเนี่ย วางนี่ไปวางลงนี่
อ๋อไม่ได้ไม่ได้รูปต่อแถว
เอาอันนี้เพิ่มหนึ่ง พี่เอา หัวแล้วถ่ายรูปไปแล้ว นะ หัวถ่ายรูปไปแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ
เอาไว้ข้างนะ
ว้าว ก็กันหยิบได้เลยพี่
อะไรคะ ห่อเดียวนะ เท่าไหร่คะยี่สิบห้าบาทจ้า
มาค่ะคุณผู้ชมได้แล้วดูดิ กะเพราหมูกรอบแบบจุกๆอ่ะราคายี่สิบห้าบาท นี่เลยหืมหมูกรอบชิ้นโตค่ะ โอ้นี่นะคะปริมาณเยอะเลยค่ะ ไข่ดาวหมดแล้วนะคะที่ร้านเนี่ยจะใช้ไข่เป็นไข่เป็ดเนาะ มาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ นี่นะคะ ร้อนๆเลยอ่ะ อืม อืม รสจัดจ้าน เผ็ดเค็มนัว อร่อย กะเพราเต็มๆ อืม เฉพาะหมูกรอบนะคุณผู้ชม วันละห้าสิบโลอ่ะ แล้วก็ มีเป็ดมีหมู ด้วยเนาะ เป็นร้อยโลอ่ะคุณผู้ชมวันหนึ่งอ่ะ อืม อืม อืมชิ้นโตมาก ข้าวที่ร้านเป็นข้าวผสมเสาให้ใช่ไหมเธอ
ใช่ใช่
อืมเสาให้กับหอมมะลิ ข้าวไม่แข็งนะคุณผู้ชม อร่อยให้เยอะนี่ ยี่สิบห้าบาทอืมอร่อยมาก ค่ะสำหรับอ่า อี พี นี้นะคุณผู้ชมตั๊กต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะคะ ให้เยอะอร่อยนะคะแล้วก็คุ้มมากเลยยี่สิบห้าบาทราคานี้นะคุณผู้ชมกะเพราหมูกรอบอะถูกมากๆเลยนะส่วนพิกัด อยู่ประตูน้ำพระอินทร์นะคุณผู้ชมใครที่มาไม่ถูกตักทิ้งไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันเนาะ จี พี เอส มาเลยนะคะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับตักด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะกะเพรายี่สิบอร่อยมาก